เอาละครับก่อนที่ผมจะวิจารณ์บอลไทยลีกอาทิตย์นี้นะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า ตอนนี้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า มันรุนแรงมากเลยนะครับเลยทำให้เสียงผมอาจจะแหบพร่าสักนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นห่วงนะนักฟุตบอลของทั้งประเทศเลยอะที่เล่นบอลลีกบอลอะไรอยู่นะว่ากีฬากลางแจ้งเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองให้ดีสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเอาวันนี้มาพูดกันถึงไทยลีกเกมอาทิตย์นะครับเกมที่สิบเก้าวันนี้เตะกันจุกๆครับสี่คู่นะฮะค่อยไล่เรียงไปคู่แรกนะครับทีมประจวบ เอฟ ซี ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงรายประจวบเลขสองมานี่ไม่ดีเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่เขา หมายมั่นปั้นมือที่จะปลดล็อกให้ได้นะครับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับเจอเชียงรายก็เป็นทีมที่มีเจ้ากลยุทธ์เทคนิคนะครับน่ากลัวประมาทไม่ได้แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยประจวบกินเชียงรายเป็นประจำอยู่แล้วในสนามสามอ่าวที่นี่นะครับก็น่าเฉือนได้สามแต้มบุดหวิดครับอีกคู่หนึ่งนะฮะเป็นทีมบ้านใกล้เรือนเคียงทางแถบๆขึ้นไปทางเหนือนะครับอุทัยธานี เอฟ ซี ไม่น่าเชื่อนะครับผลงานพวกเขาแพ้ติดๆมาจนอันดับนี้ร่วงไปอยู่ในโซนตกชั้นแล้วเวลานี้นะครับสวนทางกับทีมผู้มาเยือนคือสุโขทัย เอฟ ซี นะครับซึ่งเป็นด้วยถึงอันดับหกถ้าชนะวันนี้นะค้างคาวไฟจะบินขึ้นไปถึงอันดับที่สามเลยด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเกมนี้กับอุทัยธานีไม่ง่ายนะฮะมีรอโจสิก เชื่อว่าแมตช์นี้เป็นเกมชี้ชะตาเขาละว่าจะอยู่หรือจะไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำทุกวิถีทางอย่างน้อยต้องมีเสมอนะครับแต่ถ้าให้มีทีมชนะผมก็ยัง เชื่อในพลังของกองเชียร์อุทัยทำให้อุทัยเฉือนชนะไปได้นะครับคู่ที่สามครับคู่นี้เตะกันที่ บี จี ปทุมธานีสเตเดียมเองนะ บี จี นะครับยูปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นนะครับทีมอันดับบ๊วยของตารางก็มีบทเรียนมาแล้วนะครับสำหรับทีมท่าเรือทำให้เห็นมาแล้วว่า โดนขอนแก่นเนี่ยนะครับ บ๊วยติดคอมานะทำให้แพ้ขาบ้านแล้วเพราะฉะนั้น บี จี เพื่อนเลิฟอย่าเป็นแบบนั้นนะ แมตช์นี้ต้องตั้งใจดีผมเชื่อว่าจุดเปลี่ยนจากบอลช้อปปี้ครับที่ผ่านมาซึ่งบุกไปชนะฉานยูไนเต็ดที่เมียนมาได้เนี่ยจะทำให้ บี จี ดีขึ้นมานะครับเกมนี้เนี่ยเขาช่วยกันเล่นให้เต็มที่อย่าให้เจชนาทิพย์ต้องแบกคนเดียวนะครับมันเหนื่อย บี จี เฉือนนะครับเกมนี้นะครับในบ้านตัวเองนะมาถึงคู่สุดท้ายเป็นเกมที่เชื่อว่าน่าจะแบเบอร์ที่สุดแหละของสัปดาห์นี้นะครับนครปฐมรองบ๊วยครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์นครปฐมได้โค้ชธงธงชัยสุโกกีมาก็จริงนะแต่ว่า อ่าและดีขึ้นในเล็กหลัง แต่ว่าไม่น่าดีถึงขั้นได้แต้มจากบุรีรัมย์ผู้มาเยือนเกมนี้หรอกนะครับ บุรีรัมย์จะยิงมากยิงน้อย เท่านั้นเองนะครับ ยิงตัวเองเนี่ยเพิ่งไปเสมอนอกบ้านที่สิงคโปร์ด้วย นัดนี้ยิงรอการระบายแน่นอนนะฮะอันนี้คือทั้งสี่คู่ในวันที่ของไทยลีกครับ